ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมฮะวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมกับที่หนึ่งที่มีความน่าสนใจมากๆเลยที่นี่คือออฟฟิศของทาง FuturesTale Lab นะครับซึ่งเขาตั้งอยู่บริเวณ True Digital Park บริเวณชั้น แปด ซึ่งจริงๆแล้วก็คือออฟฟิศของเขานะแต่ความน่าสนใจคือที่นี่ครับมีโถง Exhibition Hall ที่ให้เราได้สามารถเรียนรู้เรื่องอนาคตศึกษาแบบ Interactive นะครับตอนนี้แเขาเปิดให้ Public หลายๆคนที่สนใจเข้าชมแล้ว ซึ่งข้างในเนี่ยมีการเรียนรู้ผ่าน Gamification ต่างๆ น่าสนใจมากๆแล้วครับแล้วก็ที่นี่เองเนี่ยเป็นศูนย์วิจัยเรื่องอนาคตศึกษาแห่งแรกใน Southeast Asia ที่ก่อตั้งโดยภาคอสังหาริมทรัพย์อีกด้วยนะครับนั้นวันนี้นะผมนัดกับทางคุณกรณ์ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่จะมาให้ข้อมูล แล้วก็พาชมศูนย์วิจัยอนาคตศึกษาไปด้วยกันนะฮะเดี๋ยวตามผมไปดูข้างในต่อสนุกมากแน่นอนครับ อ่าเดี๋ยวเจอคุณกรณ์กันนะคุณกรณ์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหวันนี้ต้องขออนุญาตรบกวนคุณกรณ์พาชมศูนย์วิจัยอนาคตศึกษา FuturesTale Lab
ครับ
ได้ข่าวว่าที่นี่ตอนนี้มี Event Hall ที่โอ้โหน่าสนใจมาก Event Hall ตัวนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
เอ่อต้องบอกว่าตัวของ Exhibition นะครับ ตัวเนี้ย
ครับ
เราเกิดขึ้นเพื่อที่จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเอ่อเมืองในอนาคต
อืม
รวมถึงจะมีข้อมูลในปัจจุบันด้วย เพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยได้เรียนรู้ว่าเมืองมีการพัฒนาไปแบบไหนครับผม
อืมอืมครับ
และมีมิติใดที่เราสามารถที่จะลองช่วยกันคิดและพัฒนาต่อไปได้ครับ
แล้ววิธีการเล่นกับเขาเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคุณกรณ์
โอเคอันดับแรกเลยครับ ถ้าเกิดมาถึงตัวของ Exhibition ของเรานะครับก็อยากที่จะให้ดาวน์โหลดตัวของแอปพลิเคชัน
ฮะ ดาวน์โหลดแอป อ่าแอปชื่ออะไรนะครับ
นะครับ FuturesTale Lab เลยครับ
เดี๋ยวนะครับ
สามารถโหลดได้ทั้งตัวของ iOS และก็ของ Android เลยครับผม
อ่าโอเค
งั้นเดี๋ยวขอขออธิบายตัวของตัวตัว Exhibition ก่อนแล้วกันนะครับว่าเราแบ่งออกเป็น
อ่าฮะ
สาม ส่วนด้วยกัน
ครับ
สอง ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ Data
อ่าฮะ
นะครับ เพื่อที่จะจับชีพจรหรือจับตาดูความเปลี่ยนแปลงของโลกและเมืองนะครับ
อืม
ในส่วนที่ สอง ถึงจะเข้าในส่วนของ Gamification ที่จะเป็นในส่วนของ Future Living นะครับ
ครับ
ก็จะมีเกมอยู่ด้วยกันประมาณ ห้า station แล้วก็หลังจากนั้นครับจะมีส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของเอ่อ Space Exploration เราอยากที่จะให้ทุกคนเห็นว่าในเรื่องของอวกาศเนี่ยมันเป็นเรื่องใกล้ตัวของเรา
อืม
และอนาคตเราอาจจะมีการ ย้ายถิ่นฐานไปอยู่อนาคตได้หรือไม่ งั้นเดี๋ยวเข้ามาในส่วนที่ หนึ่ง ก่อนเลยครับ
ครับ
ในส่วนที่หนึ่งเนี่ยเรายังไม่ต้องใช้ คิว อาร์ code ใดๆนะครับ
อ่าโอเคฮะ
ตัวเนี้ยเราเรียกเขาว่าตัวของ Earth Pulse เป็นหนึ่งในเรื่องของ Data ที่เราจับตามองอยู่ ก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของโลก
ฮะ ครับผม
ตรงนี้ครับเป็นการรวบรวมนะครับ Data ในเรื่องของ Sea Air Land Ice ก็คือเป็น Seal เราก็จะมาดูจับตาตัวของ
อ๋อครบเลย
Data เนี่ย
ฮะ
ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร
คืออะไรฮะ
ถัดมาครับเรายังอยู่คงอยู่กับเรื่องของ Data อยู่ ตัวนี้ก็เราก็ยังไม่ต้องเออใช้ตัวของ
อ่าฮะ
คิว อาร์
อ่าโอเคฮะ
ครับ เรามารู้จักตัวเขาก่อน เราตั้งชื่อให้เขาว่าตัวของ Bangkok Next Tales ครับผม อยากให้รู้จักตัวของกรุงเทพมหานครก่อน เป็นเมืองแรกที่แล้วก็เป็นเมืองเมืองหลวงของ
ก็คือบ้านของพวกเรานี่เองนะ
ของเราของบ้านเรานี้แหละ คราวนี้ครับเรามาดูในมิติอะไรบ้างนะครับ
ครับ
เรามาเห็นในส่วนของประวัติกรุงเทพมหานครนะครับ ข้อมูลทำเวลาจริง
ฮะ
จะเกิดอะไรขึ้นในสถานการณ์เหล่านี้เรียกว่า What if scenario นะครับ แล้วก็สถานการณ์สุดขั้วนั่นเอง
อืม
ก็จะแบ่งออกเป็น สี่ หัวข้อใหญ่
ก็อันนี้วัตถุประสงค์ของ station นี้ต้องการนำเสนอเรื่องอะไรฮะ
ต้องการนำเสนอให้เราสามารถที่จะมองมิติอื่นของกรุงเทพมหานคร และสามารถที่จะไปต่อยอด
ครับ
ได้
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอใช่ไหมฮะอ่ะ
ครับผม
station ต่อไปดีกว่าฮะคุณกรณ์
อ่ะต่อไปครับ เดี๋ยวเราต้องเริ่มใช้แอปพลิเคชันกันละ
โอ้ อ่าโอเคได้ได้ได้ใช้ละจากที่โหลดมา
ตรงนี้ ได้ใจที่โหลดมาก็จะมาเริ่มตั้งแต่ตัวของ
ครับ
station ที่หนึ่งครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ Future City Vision ตอนนี้ต้องบอกว่าทำไมเราตั้งชื่อว่าเป็น
อ๋อ เรา
City Vision มันเป็นหนึ่งในการที่ vision ของเมืองต่างๆเนี่ยเขามองเรื่อง Smart City อย่างไร อันนี้เบื้องต้นเลยเราอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้เรียนรู้ว่า Smart City เกิดขึ้นมาได้อย่างไรทำไมเราต้องมี
อืม
Smart City เกิดขึ้น เพราะว่าในส่วนของการที่คนนะครับเข้ามาอยู่ในเมืองมากยิ่งขึ้น
ฮะ
เราก็ consume
อืม
พลังงาน การใช้ชีวิตเข้าไป
ครับ
ก็เกิดการติดขัด ทีนี้เราจะแก้ไขปัญหายังไงแต่ละประเทศก็จะมีวิธีการแก้ปัญหาไม่เหมือนกัน
อ๋อ โอ้ มีตัวอย่างของแต่ละประเทศให้ดูด้วย
ใช่ครับจาก Smart City Index
อืม โอ้อันนี้ก็ก็น่าสนใจฮะ เพราะฉะนั้น station ตัวนี้ก็รองรับถึงสามภาษาด้วย
ใช่ครับ
โอเคฮะโอเคมาดู station ต่อไปกันดีกว่า อ่ะ อันนี้เดี๋ยวอะไรฮะคุณกรณ์
Future Mobility ครับการเดินทางในอนาคตว่าเรามียานพาหนะอะไร
ครับ อืม อืม
มาทดแทนได้บ้าง
อ่ะขอลองเลยดีกว่า
ครับผม
เขาก็จะบอกใช่ไหมว่าเราสามารถเลือกการเดินทางยังไงได้บ้าง
ใช่เลยครับ เดี๋ยวขอให้ลองกดเริ่มต้นการเดินทางได้เลย
เฮ้ย เฮ้ยนี่นี่ controller อ่ะ แต่เป็นจอนะ อันนี้เท่มาก
เป็นจอ
เท่มาก เท่มาก อืม โอเคฮะ ก็ ก็เป็นเรื่องของการใช้พลังงานเนาะในการเดินทาง
ใช่ รูปแบบของยานพาหนะในอนาคต ข้อมูลเหล่านี้กลับไปอยู่ในตัวของแอปพลิเคชันมือถือเรา
มันมัน มันคือมันการเก็บพฤติกรรมได้ไหมว่าผมเป็นคนชอบการเดินทางแบบนี้สไตล์แบบนี้แล้วมัน
เป็นเรื่องอ่าใช่เป็นเรื่องของพฤติกรรม
จะมีการไปประมวลผลอะไรในอนาคตมั้ย
อ่าเดี๋ยวจะไปจบที่ตัวของ station สุดท้ายครับ ว่าจะออกมาเป็นบุคลิก
อ่าโอเค
หรือว่าเป็นรูปแบบแบบไหน แต่ถ้าเกิดในเรื่องของการประมวลผลนะครับเราจะเป็นแบบสอบถามต่อเนื่องว่าเราชอบอะไร
ครับผมโอ้ให้ครับ
อยากให้มีอะไรในประเทศครับผม
โอเคฮะ เรียบร้อย โห ทุกอย่างเก็บข้อมูลสมกับเป็นสถาบันวิจัยจริง <laughs> เก็บข้อมูลเราทุกอย่างเลยนะฮะ ตอนนี้อันนี้คืออะไรครับคุณกรณ์
Journey of Waste ครับเราอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเราเห็นว่าขยะเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการที่
ครับ
มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมและสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็วนกลับมาทำร้ายเรา
โอ้จริงๆตอนนี้เราทิ้งขยะเรา ก็ก็แยกเนอะแต่บางทีเราก็แยกผิดแยกถูกเนอะ
ใช่ครับ
เราก็กลัวอย่างหนึ่งว่าไอ้สิ่งที่เราแยกไปเดี๋ยวสุดท้ายเขาไปรวม
เอ่อถ้าจริงๆเคยเคยเคยตอนที่ตอนที่ทำคอนเทนต์ตัวเนี้ยฮะเราก็มีได้การไปไปสืบเสาะแล้วก็ลองติดตามพี่ๆที่เก็บขยะดูเขาแยกนะฮะ
จริงไหม อ่า อ่าฮะ เขาแยกใช่ไหมโอ้ดีอ่ะ
ถ้าเกิดเราเห็นว่าถุงย่อยๆที่อยู่บนท้ายรถ
ครับ
เขาแยกอยู่ในประมาณหนึ่งเขาก็ช่วยเราในประมาณหนึ่งแล้วเมื่อเข้าไปสู่โรงงานครับจะมีโรงงานที่ได้มาตรฐานที่แยกขยะเขาจะเข้าสู่สายพานแล้วมีเจ้าหน้าที่แยกอีก
อืม อ่าฮะ แปลว่าถ้าเราแยกถูกต้อง
จะช่วย
จะช่วยเขาได้เยอะเลยแล้วก็ช่วยสิ่งแวดล้อมด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมอยากรู้แล้วผมจะแยกถูกเปล่าอันนี้ต้องทำไง
ได้เยอะ และเร็วขึ้น อันนี้สามารถแข่งกับผมได้เลยครับ
<laughs> โอเค
พร้อมกันนะครับ
มา อันนี้เล่นได้สองคนพร้อมกันเนาะถ้าถ้ามากับเพื่อน
ครับส่วนใหญ่ก็จะเหมือนจะแข่งกันได้
มันก็แข่งได้เลยเอาค้างครับ
ครับผม
เมื่อกี้ผมเล่นเสร็จแล้วนะแต่ว่าในแอปเนี่ยเขาก็จะมีเด้งขึ้นมาว่าอันนี้คุณ ต้องทำอะไรบ้างใช่ไหม
อ่าอันนี้ครับในแอปอะครับก็จะเป็นแบบสอบถามว่า
ทิ้งอะไรผิดไหมสุด
อ่าทิ้งอะไรมากที่สุด
ผมว่าทั่วไปเนี่ยพิงผิดไหมสุดชัวร์
ครับผมก็จะเป็นการ
เมื่อกี้เราบอกแล้ว
จะเป็นการตอบคำถามคร่าวๆเพื่อที่จะเอาไป analyze ต่อว่าเราทิ้งอะไรผิดมากที่สุดน้อยที่สุดอยากให้ถังขยะมีอะไร
อันนี้อะไรเอ่ย
Future Habitat ครับ เมื่อเรามองว่าโลกเป็นยังไงแล้วเราเห็นแล้วว่า
ฮะ
scenario ของโลกมันเป็นอย่างไร แล้วความเป็นอยู่ในอนาคตล่ะที่อยู่อาศัยจะเปลี่ยนแปลงไปไหม
อืม
ในอนาคตโดยที่ตัวนี้ครับเราใช้หลักการของไลฟ์สไตล์
อ่ะ
ของเรามาจับสิบห้าอย่าง
โอเคคนละ station เหมือนเดิม
ได้เลยครับ
คนละฝั่งนะอันนี้ก็เราก็เลือกเมืองที่เราชอบปะ
เลือกไลฟ์สไตล์ของเราเราชอบอะไร
สิบโอ้โหไลฟ์สไตล์ มันแต่ละคนรับรองไม่เหมือนกันแน่นอนเพราะว่าเยอะมากฮะ โอเค
โอ้โห ตัวนี้เป็น
รวดเร็ว
multi planet นะครับแสดงว่าเรามีมีโอกาสในการที่ยอมรับการเดินทางออกสู่นอกโลกตัวนี้เป็นตัวที่ออกยากที่สุดใน station นี้นะครับจริงๆนะครับ
จริงจริงเหรอ
อันนี้เลยครับเราเรียกเขาว่า
โอเค
Space Sphere
อืม
ข้อมูลเหล่านี้ก็จะกลับไปอยู่ในตัวของมือถือตอนที่เรากลับไปดูที่บ้านภาพเหล่านี้ก็จะไปอยู่ใน
โอเคมันก็จะเก็บในบันทึกในแอปพลิเคชันของเราเนาะ
มือถือเรียบร้อย ใช่เรียบร้อยแล้วครับผม
เรียบร้อยแล้วโอ้โห อ่ะโอ้โหก็เล่นมาครบแล้วฮะพอเล่นครบแล้วเราจะรู้ว่าเราเป็นคนแบบไหนหรืออะไรยังไงได้บ้างไงคุณกรณ์
ต้องบอกว่าเมื่อเราเล่นครบแล้วครับสามารถมาดูว่า
ครับ
your urban life ก็คือลักษณะของพฤติกรรมที่เราทำมาทั้งหมด
อ๋อฮะ
เราเป็นประชากรพลเมืองแบบไหนในเมือง
แบบไหนโอเคเป็นคนไทยไหน
ครับผม เป็นคนไทยไหนเดี๋ยวลองสแกนได้เลยครับโอ้เราได้เหมือนกันเลย
สแกนเนาะ โอ้ยเป็นคนกัน
image ดีครับ
แล้วเป็นคนไทยเดียวกันนะฮะ
เราเป็นคนไทยเดียวกันครับ
โอเคฮะเป็นคนชอบสุนทรียภาพกับเมืองนะฮะเป็นนักริเริ่มมีรสนิยมอ่านอ่านไม่ทันแล้ว
แต่ว่าไม่เป็นไรครับข้อมูลเหล่านี้จริงๆจะกลับเข้าไปอยู่ใน
<laughs> อ๋อ
มือถือในแอปพลิเคชันอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวไฮไลท์ของอีกหนึ่งตัวนะครับเราจะมา
บันทึกอยู่ในแอป ครับ อ่า
บอกว่าการวางผังเมืองหรือการสร้างเมืองครับ เราดูในเกณฑ์อะไรบ้าง ในเกมนี้มองอยู่ สอง เกณฑ์ด้วยกันก็คือ Smart City เจ็ดแกนนะครับ
ครับ อืม
กับตัวของ Happiness City อีก ห้า แกน
อันนี้มันเหมือนการเล่นเกม SimCity ไหม
คล้ายๆเลยครับคล้ายๆ
คล้ายๆคล้ายๆโอเคฮะ
แต่ว่าเรามีเกณฑ์ในการจับตัวเลขบางอย่างขึ้นมาเท่านั้นเอง ในเมื่อเราเริ่มสร้างนะครับ เราวางตัวเรียกว่าตัว build นะครับ ตัวสร้างเข้าไป บนนี้ก็จะมีข้อมูลให้เห็นว่า
อืม
สิบสอง แกนของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็จำนวนประชากรที่เข้ามาอยู่ในเมืองของเราเป็นเท่าไหร่แล้ว ศักยภาพของเมืองของเราเป็นอย่างไร อันนี้เราวางตัว build ลงไปนะครับ เมื่อวางตัว build ลงไปแล้วเราวาง
ฮะ
use เข้าไปในแต่ละ use เราก็จะให้ข้อมูลว่า
อื
use ต่างๆเป็นไงอย่าง
ม
industrial เป็นโรงงาน เมื่อถ้าเกิดเราสร้างเสร็จแล้วครับก็สามารถกด save แล้วภาพเมืองเนี้ยภาพของเราเข้าไปอยู่เก็บไว้ในตัวของแอปพลิเคชัน ตอนนี้เราผ่านตัวของ Data ตัวของเกมไปหมดแล้ว สุดท้ายครับตัวของ Space Exploration
ส่วนสุดท้ายฮะ อันนี้ผมชอบเพราะเมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะไปอยู่อวกาศ
ใช่ เมื่อกี้ที่ผมออกมาเหมือนกัน เราอันนี้เรียกว่าเป็นน้ำจิ้มละกันน้ำจิ้มของ
น้ำจิ้มอ่ะ
Space เพราะว่าตอนรูปแบบของการมองอนาคตของเราเนี่ยครับ
ครับ
เราเชื่อว่ามีการอยู่บนโลกได้ในรูปแบบแปลกๆอย่างอย่างในตัวของ Future Habitat และอีกอันนึงเนี่ยเราอาจจะออกไปอยู่นอกโลกได้
ครับ
ตัวนี้ครับเราอยากจะให้มองถึงมิติของการที่เป็นเอ่อ Space Economic ว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากขึ้นทุกวันทุกวันละ
อืม ครับ
หลาย ๆ ที่เริ่มมีการศึกษาอนาเอ่ออวกาศเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่พุ่งออกไป แต่เขาศึกษาว่าเราจะไปอยู่ได้อย่างไรครับผมรวมถึงการนำเทคโนโลยีบางอย่างเนี่ยกลับมาใช้บนโลกหรือเอางานวิจัยขึ้นไปบนอวกาศก็มี เรามาดูกันก่อนนะครับมันเลยเกิดตัวของ
ฮะ
station อีก station หนึ่งขึ้นมาตัวเนี้ยมันเป็นงานวิจัยนะครับที่เขาได้ส่งตัวของน้องถั่วแดงญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นไปแล้วทดลองปลูกแต่เราเนี่ยมาทดลองปลูกโดยใช้เครื่อง
อืม
clinostat
ครับ
ก็คือการที่ทำให้เหมือนเอ่อมีค่าเหมือนเสมือนและแรงโน้มถ่วงใช่ขอเรียกว่าเสมือนละกันเพราะมันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้เราเทียบให้เห็นว่าตัวซ้ายเนี่ยครับก็คือจะเป็นปลูกแบบปกติ
จำลองสภาวะอืม
ปลูกแบบปกติแต่แนวแนวนอน
แนแน่นอน
แล้วอันนี้ครับตัวกลางเนี่ยเราปลูกโดยเครื่อง clinostat
ครับ
สิ่งที่เราเห็นคืออะไร ก็คือตัว
อืมรากเขา
ใช่เราเขาคุมฟอร์มไม่ได้ เขาไม่มีตัวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ แรงโน้มถ่วงที่จะดึงรากให้เราตรงไป
อ่าฮะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องมาศึกษากันต่อว่าถ้าเราจะต้องไปอยู่จริงๆ จะไปอยู่ยังไง
ครับอืม
ครับ
ก็น่าสนใจครับโอ้โหเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่เนอะซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยปลูกผักไฮโดรมาแล้วแหละแต่พอมาเจออย่างเงี้ยเฮ้ยโจทย์ใหม่
โจทย์ใหม่
จะปลูกยังไงให้ไม่ไม่ต้องใช้ดินแล้วก็ไม่มีสภาวะแรงโน้มถ่วงด้วย
ใช่
อืมโอเคครับโอ้โหได้เรียนรู้เยอะมากเลยวันนี้ต้องขอบคุณคุณกรณ์ด้วยนะฮะที่วันนี้พาผมมาเดินดูตัว Exhibition Hall ของทาง FuturesTale Lab
ครับ
จริงๆคาดหวังกับคนที่เข้ามาแล้วอยากให้เขาได้อะไรบ้างกลับไปบ้างฮะ
ก็ผมขอแบ่งเป็นสองส่วนแล้วกันนะครับ ก็คือในส่วนของความรู้ทั่วไปที่เราได้ให้เอาไว้ในองค์ความรู้ของทาง
ครับ อืม
lab เองของ
ฮะ
MQDC เองกับอีกส่วนหนึ่งคือเราคาดหวังว่าเขาจะนำสิ่งเหล่านี้ไปคิดต่อยอดแล้วสามารถกลับมาบอกเราได้ด้วยว่าเขาคิดอะไรได้เราจะได้อาจจะเกิดการทำงานร่วมกัน
อืม อาจจะคิดไม่เหมือนกันก็ได้เนาะอืมโอ้โห
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็อยากจะฝากฮะถ้าเกิดคนที่สนใจอยากจะเข้ามาชม โถงนิทรรศการตรงนี้ต้องทำยังไงบ้างฮะ
ก็ก็สามารถที่จะติดต่อผ่านตัวของเว็บไซต์นะครับ futuretales lab dot com นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ส่งจองเข้ามาแล้วเราจะมีการติดต่อกลับไปว่า
ครับ ฮะ ฮะ ครับ
คิวเป็นอย่างไรเพราะตอนนี้ก็เริ่มมีคิวจองมาเรื่อยๆ
ที่แนวเหมาะกับทุกคนแน่นอนเลยนะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กหรือว่าเป็นเป็นผู้ใหญ่ผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นทุกคนเรียนรู้เรื่องอนาคตไปด้วยกันฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรณ์แล้วก็ทาง FuturesTale Lab อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณนะคร
ครับผมขอบคุณครัับ
บ